พระบรมธาตุแช่แห้ง พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวน่าน วัดพระบรมธาตุแช่แห้ง ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเต่า ตำบลม่วงตึ๊ด กิ่งอำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน อยู่ห่างจากตัวเมืองไปราว 2 กิโล เส้นทางสายน่านแม่จริม สันนิษฐานว่ามีอายุราว 600 ปี พญาการเมืองโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 1891 เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากกรุงสุโขทัย องค์พระธาตุมีความสูง 55.5 เมตร ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างด้านละ 22.5 เมตร บุด้วยทองเหลืองหมดทั้งองค์ เป็นโบราณสถานที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของล้านนา ทุกปีจะมีงานนมัสการพระบรมธาตุแช่แห้ง ระหว่างวันขึ้น 11 ค่ำ ถึง 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่งจะอยู่ราวปลายเดือนกุมภาพันธ์ หรือต้นเดือนมีนาคมของทุกปี พระบรมธาตุแช่แห้งแห่งปูชนียสถานที่สำคัญของเมืองน่าน มีอายุราว 600 ปี ตามพงศาวดารเมืองน่าน กล่าวว่า พญาการเมืองโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากเมืองสุโขทัย ระหว่างปี พ.ศ. 1891 ถึง 1901 สถาปัตยกรรมด้านโบสถ์ของวัดพระธาตุแช่แห้งที่สำคัญแสดงให้เห็นถึงแบบอย่างสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมสกุลช่างน่าน พระบรมธาตุแช่แห้ง เป็นศิลปะการก่อสร้างที่มีความวิจิตรงดงามของภาคเหนือ ที่เป็นศิลปะการก่อสร้างที่ได้รับอิทธิพลจากการสร้างมาจากเจดีย์พระธาตุหริภุญชัย โดยมีลักษณะโดยรอบๆขององค์พระธาตุ คือจะมีการบุรอบองค์ด้วยทองจังโก ในส่วนของทางเดินขึ้นสู่พระธาตุนั้นจะเป็นตัวพญานาคหน้าบันเหนือประตูทางเข้า ลักษณะของการปั้น จะเป็นลายนาคเกี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของช่างฝีมือและของศิลปะของจังหวัดน่าน ชาวเมืองล้านนามีความเชื่อว่าการได้เดินทางไปสักการะบูชากราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุแช่แห้ง หรือชาวล้านนาจะเรียกกันว่าการชูธาตุ จะทำให้ได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้า ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัยต่างๆ และหากใครที่จะเดินทางไปนมัสการองค์พระธาตุแช่แห้ง สามารถเดินทางไปได้ทุกวัน ซึ่งจะเปิดให้เข้านมัสการตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
วิหารพระเจ้าทันใจ สร้างด้วยคอนกรีตหลังคาไม้มุงด้วยกระเบื้องดิน รูปแบบวิหารโถงทรงจัตุรมุขกว้าง 11 เมตร ยาว 11 เมตร และรอยพระพุทธบาทจำลองปัจจุบันบูรณะดูใหม่และดูงดงามยิ่งขึ้น วิหารหลวง อยู่ทางทิศใต้ขององค์พระธาตุ เป็นวิหารขนาดใหญ่ 6 ห้อง ห้องกลางมีขนาด 3 ห้อง และต่อชั้นลดออกไปทางด้านหน้า 2 ห้อง และด้านหลัง 1 ห้อง ภายในวิหารหลวง มีพระเจ้าล้านทองเป็นพระประธาน พุทธลักษณะปางมารศรีวิชัยศิลปะล้านนา ประทับนั่งบนฐาน เป็นพระพุทธรูปองค์ที่สวยงามในจังหวัดน่านองค์หนึ่ง และเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน พระพุทธรูปประทับยืน ประดิษฐานในวิหารหลวงจำนวน 2 องค์ ปัจจุบันองค์จริงมอบให้พิพิธภัณฑ์จังหวัดน่าน ส่วนอีกองค์ถูกโจรกรรมยังไม่ได้กลับคืน องค์ที่เห็นจำลองจากองค์จริง ทำพิธีหล่อเททองเมื่อปี 2550 หน้าบันประตูของวิหารหลวง เป็นรูปปูนปั้นลายนาค เกี่ยวกับกวัดกันแปดหัว เอกลักษณ์ของศิลปะเมืองน่าน